Hei hei สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดี Good evening from Norway. Right now snowfall. หิมะตกค่ะทุกคน <laughs> ออกมากวาดหิมะนะคะ ก็เลยไลฟ์บรรยากาศหิมะตกสักหน่อย วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ -4 องศา ดู มันก็สวยงามไปอีกแบบนะ ออกมานั่งดูหิมะตก มานั่งโง่ๆอยู่ข้างนอก เดี๋ยวจะป่วยอีกไหมเนี่ย กวาดหิมะเมื่อกี้พักนะคะ ก็เลยกดไลฟ์สดให้เพื่อนๆชม 1 นาที 2 นาที 3 นาทีก็ไลฟ์ไปจ้ะ <laughs> เอ้ย หนามากอะดูสิ คาดว่าจะตกทั้งคืนนะคะ คืนนี้ ดูขาวยัง เมื่อเช้ามันก็ตกแต่ว่าตกไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มันตกแบบว่าเหมือนเปียกๆอะ ตอนนี้เป็นละอองแบบหนามากทุกคนดูสิ พอหิมะตกมาไฟที่แบบว่ามันเป็นสีออกส้มๆนวลๆมันก็ทำให้ดูอบอุ่นขึ้น ไม่น่าเขาทำไมถึงใช้ไฟสีนี้เนาะ ให้ชมบรรยากาศจ้ะ นั่งอยู่ระเบียงนอกบ้าน ตรงนู้นก็เป็นถนนนะคะ ออกไปน่ะ ไปกวาดหิมะต่อก่อนจ้า